สวัสดีค่ะครัวเองค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมไทยบ้างนะคะ ก็เป็นขนมมงคลของไทยนะคะ ซึ่งจะใช้ในงานสำคัญแล้วก็ประเพณีต่างๆของไทยเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมทองพลุ แต่ว่าเป็นขนมทองพลุชากุหลาบนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำชากุหลาบเนี่ยในการทำชากุหลาบที่อ๋อยใช้ก็จะเป็นดอกตูมอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะนำไปแช่น้ำร้อนก่อนนะคะ ให้เขาเป็นชากุหลาบค่ะ อ๋อยใช้น้ำร้อนเนี่ยประมาณ1ถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ชากุหลาบเนี่ยค่ะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวแช่ทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยประมาณ3นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำเชื่อมทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะนำน้ำเชื่อมเนี่ยทานคู่กับทองพลุค่ะ อ๋อยใช้น้ำนะคะ1ถ้วยค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะครึ่งถ้วย คนจนเขาละลายนิดนึงนะคะแล้วหลังจากนี้เราจะนำไปตั้งไฟค่ะ นำมาตั้งไฟด้วยไฟกลางนะคะ ช่วงแรกนี่อาจจะคนให้น้ำตาลเขาละลายก่อนนะคะ พอน้ำตาลละลายกับน้ำแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำเชื่อมเราเนี่ยให้ได้ที่นะคะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกับเกลือก่อนแป้งอ๋อยใช้เนี่ยปริมาณ1ถ้วยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ 1/4 ช้อนชา คนผสมรวมกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เนี่ยไปคน กับน้ำชากุหลาบที่เราแช่ทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ หลังจากน้ำเชื่อมเดือดนะคะ ก็คุณผู้ชมตั้งต่อไปสักประมาณ 3-5 นาทีนะคะหลังจากนี้อาจจะพอแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนที่เราจะทำแป้งทองพลุกันแล้วนะคะ ลองชากุหลาบเราก่อนนะคะ หลังจากนี้เราจะเปิดไฟอ่อนค่อนไปทางปานกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งจนเดือดเลยนะคะ แล้วเราค่อยใส่เนยลงไปค่ะ พอเริ่มเดือดอย่างนี้เราใส่เนยลงไปเลยนะคะ เนยที่อ๋อยใส่ลงไปทั้งหมดก็ 25 กรัมนะคะ หลังจากนี้พอเดือดนะคะอ๋อยจะใส่แป้งลงไปค่ะ ที่เราผสมไว้ ชุบลงไปเลย คนเร็วๆนะคะ หลังจากนั้นพอแล้วค่ะ นำขึ้นเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ เราใช้ทั้งหมด3ฟองนะคะ แต่อ๋อยจะใส่ทีละฟองค่ะ ก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งตรงนี้เนี่ยไปลงทอดค่ะ ทอดในน้ำมันปานกลางนะคะ ก็ น้ำมันหน่อยเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ตัวของทองพลุเราลงไปเลยนะคะ ใช้ช้อนนะคะในการตักปาด ค่อยๆหยอดลงไปเลยค่ะ ก็ให้มีสีเหลืองทองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอ๋อยก็จะพอเลย เราจะตักพักไว้บนตะแกรงนะคะ นี่เลยค่ะ ต่อไปนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะจัดเสิร์ฟกันนะคะ แต่ก่อนที่จะจัดเสิร์ฟเนี่ย เราจะเอา ตัวของชากุหลาบเนี่ยมาบดให้มันเป็นหยาบๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะโรยหน้า คุณผู้ชมเอาตัวก้านเนี่ยออกไปทิ้งให้หมดนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้เขาจะมีความแข็ง แล้วก็บี้บี้บี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไว้โรยหน้านะคะ เสร็จทีนี้เรามาดูเนื้อของทองพลุเรานะคะว่าเป็นยังไง ตัวเขาจะมีความ กรอบข้างนอกแล้วก็ข้างในเนี่ยจะนุ่มนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ นี่เลย เนื้อเขาเนี่ยจะไม่หวานเลย เพราะว่าตอนที่เรากวนแป้งเนี่ยเราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ แต่เราจะใช้น้ำเชื่อมที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวเพิ่มความหวานนะคะ อ๋อยมีวิธีการทานให้คุณผู้ชมเนี่ย2แบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีวิธีไหนบ้างนะคะ อ๋อยจะแบ่งทองพลุอ๋อยเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกอ๋อยจะนำทองพลุเนี่ยมาแช่ในน้ำเชื่อมนะคะ ให้เขาดูดความหวานของน้ำเชื่อมเนี่ยเข้าไปให้มันแบบชุ่มๆนะคะ อันนี้เขาจะไม่กรอบนะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะให้น้ำเชื่อมเนี่ยซึมลงไปในเนื้อขนมมากแค่ไหนนะคะ ถ้าชอบหวานมากก็แช่นานหน่อย ถ้าไม่ได้ชอบหวานมากก็แค่พอให้เคลือบก็พอค่ะ จากนี้ก็โรยชากุหลาบลงไปข้างหน้านะคะ เสร็จแล้วค่ะจานแรกเดี๋ยวจานที่2เราจะทานคู่กับน้ำผึ้งนะคะ จานที่2ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ตรงกลางนี่ก็คือน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะโรยกุหลาบลงไป เรียบร้อยค่ะ เวลารับประทานก็จิ้มทานเป็นครั้งๆนะคะ อันนี้ก็จะได้ลักษณะของกรอบนอกนุ่มในค่ะ ส่วนอันที่เราแช่น้ำเชื่อมเนี่ยเขาก็จะมีความนุ่มความฉ่ำนะคะรับประทานได้2แบบนะคะ